เราต้องช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ช่วยทีหลัง ตอนนี้ ผู้ที่มาประชุมนี้ก็สนใจในเรื่องจะช่วยเดี๋ยวนี้ รัฐมนตรีต่างๆก็บอกว่าถ้าน้ำท่วมแล้วจะให้เงินสำหรับฟื้นตัว ใครจะไม่ขวัญเสีย เพราะว่าการช่วยของราชการนี่เขาก็รู้ว่า กว่าจะได้ช่วยอีกปีสองปีไม่รู้ จะได้ ท่านรัฐมนตรีคลังบอกมีเงิน เอามาให้ เอาเงินมาให้มันกินไม่ได้ ต้องสร้างต้องซ่อมต้องทำอะไรกินเวลาเป็นเดือน แต่ว่าเราต้องป้องกันไม่ให้เกิด
กี่หมื่นวันผ่านพ้นจนวันนี้ หมื่นราตรีที่อดทนและค้นคว้า เหงื่อล้านหยด รดลงดินจนชินชา กว่าจะมาเป็นคำสอนให้ลูกฟัง เพราะ
Evidence that you're winning.
พ่อจึง
Winning against what?
Communist insurgency.
Oh, I don't know. But we are winning against hunger. This is <laughs> what we are doing. We are not fighting against people. We are fighting against hunger. We want to have them have a better life. If we make this and they have a better life, the people you call communist insurgent will have a better life also. So everybody is happy.
เหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้านและยา
น้ำก็อยู่แค่นั้น
เป็นคุณค่า
จะป้องกันน้ำท่วมไม่ได้
คุณธรรมประจำใจ
อันนี้น้ำเข้ามาน้ำท่วมในที่ที่
ลูกจะทำทุกคำที่พ่อสอน
ชาวบ้านเขาเพาะปลูกได้
ก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างเมืองไทย ให้เป็นบ้านนานนิรันดร์
จะบอกในหลวงว่าหนูรักในหลวงมากค่ะ ชีวิตของพวกเราทุกคนถ้าไม่ใช่เพราะในหลวงก็คงจะไม่มีวันดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้